สรัมบัมบัมมาเหรอเฮ้ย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  เฮ้ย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 นี่รถกูมึงขโมยมาไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่รถกูน้อง เฮ้ยมึงจอดเลยมึงจอดเลย มึงขโมยรถกูปะเนี่ยรถกูจอดอยู่ตรงบำเพ็ญน่ะ เฮ้ยจอดดิ เฮ้ยจอดดิเฮ้ย
พี่ชายครับเพื่อนเอามาให้ผมครับมีคนเอามาให้ครับ
อะไรนะ อะไร อยู่แก๊งอะไรเนี่ยมึงมอบตัวเลย มึงมอบตัวเลยมึงอยู่แก๊งอะไร มึงใช่เหรอวะมึงขโมยรถอย่างเงี้ยมึงใช่เหรอวะ
พูดดี พูดดี
มีคนให้มาครับเขาบอกว่ารถเขาเอาไปได้เลยพี่
พูดออกมาใครให้มึงมาไอ้น้อง
ไม่รู้พี่เขาใส่เสื้อสีดำอ่ะ
มึงร้องเพลงชาติให้กูฟังกูจะปล่อยมึงไป
จอร์จไปเล่นกับเจ๊หน่อยเมื่อวานเจ๊ร้อง
ประเทศไทยกินมะม่วงไม่เบื่อหรือ
ไอสัตว์มึงตลก
ให้หนูน่า
ไง
กินมะม่วงอะไร
กับกูละ
สงสารเจ๊
ม่วงอะไรน้อง
กินมะม่วงอะไร
ไปคุกเข่านู่นไปคุกเข่าตรงทางนั่นทางม้าลาย ม้าลายเหี้ยวะเขาเรียกว่าอะไรฟุตบาทฟุตบาทมานี่มานี่ คุกเข่า
มันไม่มีทางมาลายพี่
ไอ้น้องจะตกมานี่เหรอ มึงคุกเข่า เนี่ยคุกเข่าเนี่ยเห็นมึงเห็นป้ายไหมเขาบอกให้มึงยืนตรงนี้เออ นั่งลงเลย เออ ใครบอกให้มึงเอารถคันนั้นมา
ไม่รู้ครับเขาใส่เสื้อสีดำกางเกงสี
ไอสัตว์ดำทั้งเมืองอ่ะ
ขาว
มึงบอกชื่อมาว่าใคร
ไม่รู้ครับผมไม่รู้จักชื่อเขาเขาบอกว่าเอารถไปได้เลย
มีเงินเท่าไหร่
ห้าไม่มีเลยพี่ผมพูดได้ไหมอ่ะ
มึงอายุอะไรเนี่ย
5 ขวบครับ
ไอสัตว์
OC หรือ IC พี่
OC
14ครับพี่
อ้าพ่อมาช่วยปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมชนแบบนี้อ่ะนาย ใช่พวกเราปะน่ะ
ไม่ใช่
ทำไมชวนแบบนี้ล่ะครับ
อ้าวพี่ทำไมพี่ขี่ไงพี่
ทำไมชวนแบบนี้ล่ะครับ
โหผมอุตส่าห์อยู่ข้างทางแล้วอ่ะ
ชวนแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่ เห็นนะครับภาพไม่ตรงรถพังรถพังด้วย
ไปนะครับ รถพังเลย
ใช่รถพังเลย
เฮ้ยน้องๆอย่าใช้จังหวะชุลมุนเข้าข้างทางก่อนเลย
รถ
ไปเลยน้องเข้าข้างทางเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน ไอสัตว์ไอสัตว์นี่มันแยกอะไรเนี่ยไอสัตว์จอดรถคนนักเลงอ้าวสัตว์แล้วรถกูหายไปไหนอ่ะเอา ไอเหี้ยเผื่อแป๊บเดียวเสียม้าเลย
ไม่เป็นไรบอส
ไอสัตว์ ไอเหี้ยรถหาย
ไปรถผม ไปรถผม
ไอสัตว์ไม่ได้เลยแป๊บเดียวไม่ได้เลยไปนะ
เราเคลียร์กับคนนี้ก่อน ข้อหาร้องเพลงชาติกินมะม่วงอะไรก็ไม่รู้น่ะ
เออมึงเอาเบอร์มาดิน้องมีเบอร์ไหมเนี่ย ถามมีเบอร์ไหม
ถามว่ากินมะม่วงอะไรก็ไม่ตอบ
ตอบ
กูถามว่ามะม่วงเปรี้ยวหรือมะม่วงหวาน
มะม่วงเปรี้ยวมะม่วงหวาน
มะม่วงเปรี้ยวครับพี่มะม่วงเปรี้ยวครับ
แล้วมึงเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
แล้วทำไมไม่อาบน้ำ
มึงไม่อาบน้ำอ่ะ
ไม่เปรี้ยวแต่ผมจ้าวครับพี่
อ้าวมึงตลกอ่ะ
เออตลกมาก
มึงเอาเบอร์ให้กูดิ ไว้เด็กคนนี้มีของ
อะไรพี่อะไรนะ
เอาเบอร์ให้กู
ก็เอาเบอร์มา ถ้าตลกแบบนี้เอาเบอร์มา
ไม่มีโทรศัพท์พี่
ไอ้สัตว์มีอะไรบ้างในชีวิตอะ
มีหำ
อ้าวเฮียเนี่ยแม่งเล่นของสูงว่ะ
เอ้าไปแล้วเหรอ
อ้าวไอสัตว์มึงอยากให้กูถ่ายตังค์มึงอ่ะมีเงินเท่าไหร่
5 บาทเอาปะให้เลย
มึงตลกเคียอะไรน้อง อ้าวเอาไปไอ้น้องมาถึงมือพี่ อ้าวไอสัตว์ใส่กูไปน้องอ้าวอ้าวอ้าว
พี่ต่อยผมก่อนเหรอพี่ต่อยผมก่อนเหรอ
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยนี่แม่ง
โอ้โห
ไอ้สัตว์เอาแม่งเลย yeah we the fail มัน got my head
ไม่ได้ทำแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
อ่ะ
ส่วนแล้ว
yeah let's go let's go
สู้เว้ย
ถึงพลาดแล้ว
สู้เว้ย
ไอ้น้องพี่ไม่ทำไรเด็ก
เอ้ย เร็ว
เฮ้ยห้ามพูดว่าเด็กเหี้ยอะไรบิน
สู้สู้สู้นะสู้ไป
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่
หนีไปไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยข้างในรถ
ต่อยไปเลยต่อยไป
เฮ้ยข้างในรถมันมีเด็กอีกคนเหรอวะ
หนีไป ไอ้น้องหนีไป
เฮ้ย
เอาเด็กคนนี้ลงไปนี่เอาเด็กคนนี้ลงไปดิ
เฮ้ยมึงลงมาซัดไก่คนนี้ดิ
พี่ให้เวลาเองวิ่ง 10 วิ
ไหนมึงก็อายุราวคราวเดียวกันแล้ว
สุดไร่ข้าวโพด
ลงมาซัดกันเลย
ถ้ามึงหนีไม่รอดมึงตาย
ไอสัตว์
ไป 10 วิ
มียาไหมพี่มียาปะ
กูว่ามึง
มาเดี๋ยวกูพาหนีเดี๋ยวกูพาหนี
ดูหนังเรื่องเดียวกูแน่เลย
มาเดี๋ยวกูพาหนี
กูให้มึงวิ่งสุดไร่ข้าวโพดไอ้เหี้ยวิ่งไป วิ่งไปสุดไร่ข้าวโพดวิ่งจะวิ่งวนทำเหี้ยอะไรอะข้าวโพดพังหมดแล้วไปนู่นไอ้เหี้ยไม่ไปนู่น
ไป
<laughs> วิ่งไปดิโอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นคนปะวะ
ปล่อยน้องไป
เฮ้ยน้อง เดี๋ยวพี่พาไปซื้อโทรศัพท์ปะ
มันไม่ไปว่ะบอสผมสังหารเลยไหม
ไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบเล่นการ์ดไอ้สัตว์เด็กเล่นการ์ด
เราไม่ทำเด็กเราไม่ทำเด็ก
เอาไปพวก เปิดเลยให้พี่หน่อย
พยายาม นะครับ
ไปแปลพี่ไปหน่อยน้อง ไอ้เหี้ยทรงแบบนี้กูไม่รู้เลยอีกไม่นานมันจะเป็นไงเนี่ย ไอ้เหี้ย ฮะ
เราจับมันส่งตำรวจเลยนะบอสบอกร้องเพลงชาติผิด
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย เอาดิมีคน
ต่างด้าวนะอย่างเงี้ย
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้ดูโด
ได้มีสิทธิ์นะ
เขาโดนมา500เหรอใครอโนนิมัสเหรอใครเป็นคนโด ใครเป็นคนโดชื่ออะไรว่าไง
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ได้ยิน ชื่อฟ้า อ๋อชื่อฟ้าใช่ปะ แบบเป็นภาษาอังกฤษชื่อฟ้าเหรอ หรือว่าอโนนิมัสใครวะเฮีย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคุณฟ้า อุ้ยผมไม่ เสียง donate ผมก็เปิดมันก็ดังนะไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอบคุณ donate นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปย้อนหลังข้างในไลฟ์ดู เฮียรวยผ่ายเลยที่เด็กนะขอบคุณ donate นะครับขอบคุณ donate นะครับ เอ้ย ไม่เมินไม่เมินจอร์จไม่รู้ไงจอร์จได้ยินเสียงไม่ค่อยช้าเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเด็กได้มันหายไปแล้วอ่ะขอบคุณคุณฟ้านะครับขอบคุณ donate 500นะครับ
บอส
ว่าไง
ผมเห็นเจ๊วันเนี้ยแต่งตัวใหม่
เจ๊เหรอ
โคตรแซ่บอ่ะเออไม่รู้ว่าจะไปอ่อยใคร
มันจะมีใครอีกวะ
เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะในทวิตอ่ะพูดถึงก็ลงเลย
โห
โอ้ตายยากจัด
เฮีย แต่ยากจัดวะ
อะใส่แบบหูกระดิ่งอยากแกล้งเด็ก
โอ้โห
เอ้ย
เกินไปครับคุณฟ้า
นั่นมันบริการคนใหม่หรือเปล่าใส่สูท
คุณฟ้าเกินไป
โอ้โห มันใส่สูทบอสบริการคนใหม่
คุณฟ้าเกินไปครับคุณฟ้า ใครครับเนี่ยคุณฟ้าคือใครเนี่ย โอ้โหแกล้งเด็กซะแล้วไง แต่เจอเด็กแกล้งบ้างไงเดี๋ยวเจอเด็กแกล้งบ้างไง คุณฟ้าคือใครอ่ะขอบคุณโดเนทนะครับโอ้ย1,500แล้วเหรอ เกินไปคุณฟ้าขอบคุณมากเลยครับผม คุณฟ้าคือใครอ่ะ คุณฟ้าคือใครอ่ะ <coughs> แล้วมันต้องไปตรงนู้นเลย ต้องไปแถวๆนู้น คุณฟ้าคือใครอ่ะ
นะครับ
ใครวะเนี่ยคุณฟ้าเนี่ย <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี 2,000 คนดูนะครับ 2,200 คนดูนะครับฝากแชร์ให้จอร์จหน่อยนะครับ เจ๊ทำแก๊งเหรออ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นน่ะ
เจ๊ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่คุณฟ้าเนี่ยคือใครเนี่ย
เขาจ้างคนใหม่มาใส่สูทหน้าหล่ออ่ะ
เอาดี
ผมว่าฝีมือมันต้องเก่งแน่เลยว่ะ
ผมมันสู้เราไหวเปล่าวะ แค่นั้นแหละ คุณฟ้าของจริงจัดอ่ะคุณฟ้าคือใครวะ <coughs> อยากรู้ TikTok คุณฟ้ายังว่าคือใคร เด็กคนนั้นก็คือฉันนี่เอง ขอบคุณโดนะครับขอบคุณโดนะครับ โดมาตกใจเลย ใครวะ โบดามี 14M ไปอุ้มพี่กิต บิดบิดบิด <coughs> ประธานฟ้าเหรอ มานานยันจอร์จมาเมื่อตอนบ่ายครับผมจอร์จมาเมื่อตอนบ่าย แม่เด็กคนเมื่อกี้คือใครอ่ะ ฮะ แม่เด็กคนไหนอ่ะ แม่เด็กคนนั้นจอร์จ แม่เด็กใครวะพวก กูแป๊บนึงกูคิดแป๊บ แม่เด็กคนไหนวะ ไอคนที่
บอสจะว่าไปเด็กคนนั้นอะแต่งตัวแบบ
แม่เด็ก
เหมือนลูกคนรวยดีนะบอส
คนที่จอร์จ
จะไม่มีเงินสักบาทได้ไงวะ
ให้นั่งคุกเข่าอ่ะใช่เหรอ
จริงไหม
อ๋อ
ชอบ
โอ้โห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  โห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  โฮบาโฮบาแตงโมโฮมเลยบาถมโม เกินไปคุณฟ้าว่าไง
บอสหล่ออะไรอะ
จอก็เราตกใจอะไรอยู่ เกินคุณฟ้าเกินไปคุณฟ้าเกินไป
มีบางอย่างให้ตกใจเหรอครับ
มีสิคุณฟ้าเล่นอะไรกับจอร์จเนี่ย <laughs> คุณฟ้าเกินไปคุณฟ้า คุณฟ้าคุณฟ้านะคุณฟ้าเกินไปลิ้นพันอะไรแล้วคุณฟ้า
เรามาถึงแล้ว
คุณฟ้าชอบจอก็ดีใจ อะไรนะ เขาอยู่แถวนี้ปะ
ใช่ครับเราต้องไปจอดตรงเรือ
เราต้องจอดตรงเรือ
ใช่แล้วครับ
เกินไปคุณฟ้า
แต่เราจะใช้แผนเดิมไม่ได้นะ
แม่เด็กคือแม่เด็กคนที่จอร์จบอกให้คุกเข่าเหรอใช่เหรอใช่
ถ้าจะให้เขามาหาเราอะ เราต้องรู้อะ
เขาเป็นคนพูดเหรอ เขาเป็นคนบอกว่าเขาคือแม่เด็กใช่ไหม
ถ้าว่ายน้ำไปนี่เสียนะบอส
<laughs> ปั่นจัดอะ ผมเป็นคนขี้หึง เราไม่ว่ายน้ำไปเว้ยแต่เราก็ไม่มีเรือว่ะ
ใช้แผน อกหักไหมบอส
หลอกล่อมาดีกว่า
หลอกล่อว่าบอสอกหัก ร้องไห้กระวนกระวาย
สวัสดีครับ
ครับ
พอดี
อ๋อ
รถ JodzT มันเสียครับ มารับ
เสืออยู่ไหน
JodzT หน่อยได้ไหม
เอออยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่
เดี๋ยวผมเอารถไปแอบก่อน
โอ้โหบอกไม่ได้อะ มารับผมหน่อย
บอกไม่ได้ จะไปถูกได้ไงอะ
ก็ลองมารับดูก่อน
จะต้องไปที่ไหนอะโอ้โหเมืองตั้งใหญ่ตั้งโต
เดี๋ยวส่ง GPS ให้
โอเค
เนี่ยแหละ <coughs> ขอบคุณโดเนทจากคุณฟ้านะครับ โอ้ my god คุณฟ้าเล่นกูแล้วไง
มาไหมครับมาไหม
ส่งให้แบบโคตรไกลอ่ะ <coughs> คุณฟ้าตั้งจุดใน TikTok ไหมผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากรู้ว่าคือใคร หรือว่าเป็นคนลับ คุณฟ้าจะมาแบบลับๆเลยนะครับคุณฟ้า คุณฟ้า
ทำเสียงหล่อหล่อหน่อยค่ะ
คุณฟ้า เกินไปคุณฟ้า <laughs>
ว่าไงครับคุณฟ้า
คุณฟ้าทำอะไรผมเนี่ย คุณฟ้าเล่นอะไรผมครับเนี่ย โอ้คุณฟ้า
คุณฟ้าครับ
ไอ้เหี้ยกูหลุดคำ คุณฟ้ากันไป โอ้โห ไปทำลูกเขาเหรอใช่เหรอคุณฟ้าคือแม่ของเขาจริงๆเหรอ ใช่เหรอ เอาดี คุณฟ้าคือนี่เหรอคุณฟ้าคือแม่เขาเหรอใช่เหรอ โอ้โห เกินไปเกินไป คุณฟ้าเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> คุณฟ้าเล่นอะไรกูวะเนี่ย <coughs> คุณฟ้าคือคนไหนอ่ะมีใครรู้ปะ อ๋อเหมือนจะเจอคุณฟ้าแล้วปะใช่คนนี้ปะ
ฮัลโหล
ฟ้า ฟ้าสุอะไรสักอย่างอ่ะ ครับผม
ครับ
มารับผมยัง
กำลังว่ายน้ำไปเขาอยู่กลางทะเลอ่ะ
โอ้โหว่ายน้ำมา
ใช่
โอเครีบมาเลย
เออรีบอยู่
ตอนนี้ยายป้ากำลังมาแล้วเตรียมไถเงินเลยเว้ย
เราจอดมาไหม
ทุบดิทุบคอ มีอะไรมากหรอก
ได้ครับ
อ๋อนี่คือคุณฟ้าใช่ไหม
ให้ผมไปแอบไหมครับ
ได้เลย จัดไป
ถ้าเกิดว่า เขามาแล้วบอสส่งซิกมานะ
ได้เลยเดี๋ยวส่งซิกให้
ขอสัญญาณซิกหน่อย
จัดไป
ขอเสียง ซิกเป็นไง
อย่างนี้นะ อ่า
โอเคครับ มาพุ่มตรงนี้ดิบอสพุ่มตรงนั้นผมอยู่ในพุ่ม
แป๊บนึงนะกำลังหา TikTok คุณฟ้าอยู่แต่เมื่อกี้เห็นแล้วว่าเป็นรูปหัวใจอ่ะ <coughs> หนุ่มคนนั้น ก็คือฉันนี่เอง
เสียงไม่ถึงเสียงไม่ถึง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
กูไม่ได้พูดน้อง
ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยโอเค นี่นะ
จัดไป ขอบคุณหัวใจนะครับ
แล้วบอสอย่างเงี้ย ผมออกเลย
จัดไป เดี๋ยวจัดให้เลย น่าจะชื่อว่า ฟ้าสุอะไรทุกอย่างแหละผมเห็นแล้วแบบเมื่อกี้ เข้าเป็นใครอ่ะ มาถึงเขาก็ ทำผมตกใจเลย คุณฟ้าคนใหญ่คนโต <laughs> พวกมึงนี่นะ พวกมึงนี่เหมือนเดิมเลย
เอ้ยบอสหนามทิ่ม
โอ้โห <laughs> ตกใจเลย โอ้โหเล่นแล้วตกใจเลย
หนามทิ่มโอ้ย
<laughs> คุณฟ้า
ขอน้ำมันครับ
คุณฟ้า
เพื่อนพี่เสียงหล่อจัง
โอ้ คุณฟ้าใจเย็นๆโอ้ยคุณฟ้า คุณฟ้าเกินไป เกินไปคุณฟ้าเบาได้เบานะ
บอสหนามทิ่มครับอย่าเข้ามา
ไหนไหนหนามทิ่มไงอ่ะ อ๋อ โอ้ยหนามทิ่ม <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ หาคุณฟ้าไม่เจอแล้วตอนนี้ คุณฟ้าขอบคุณโดเนทนะครับโอ้โหคุณฟ้าคุณฟ้ามันครึ่งหมื่นแล้วคุณฟ้าใจเย็น คอมสเปค i5 Gen 13 500ครับผม <coughs> ไหนเจ๊วะ ยังไม่เห็นเจ๊เลย เอาคุณโดนะครับคุณฟ้าโอ้ยคุณคือใครกันแน่วะเนี่ย แล้วคุณเคยดูผมมาก่อนไหมครับหรือว่าแบบเพิ่งมาเคยดูครั้งแรกเลย เจ๊แคสเหรอโอเคครับ โอ้โห เกินไปมากอะจริง <coughs> คุณฟ้าคนใหญ่คนโตจริง <laughs> เอ๊ะกินข้าวไม่ได้หรอตอนนี้ <coughs>
หรือว่าเขาบิดเรา
ไม่รู้อ่ะเห็นเขาบอกว่าเขากำลังว่ายน้ำมา อ๋อ
เอ้าเขาจะว่ายน้ำมาทำไมเขามีเรือ
เขาบอกเขาว่ายน้ำมาเว้ยโอ้ย
เพิ่งเคยมาดูครั้งแรกครับ
โอ้ ปิ้นได้เหรอครับเนี่ยคือปิ้นได้ใช่ไหม <laughs> เกินไปคุณฟ้า โอ้ my god โอ้ shit โอ้ shit เกินไปคุณฟ้า โอ้ย อะไรครับเนี่ย5,500โล คุณฟ้าเกินไปคือคุณฟ้าปิ้นได้เหรอครับเนี่ย <laughs> เกินไปคุณฟ้าเกินไป ขอบคุณนะครับคุณฟ้า ทำไมคุณฟ้าใจดีจัง โอ้ย อะไรวะเนี่ย
บอส
ว่าไง
ผมเป็นโรคเอวเคล็ดใครที่แตะตัวผม
คุณ โอ้โห
เอวจะเคล็ด
ว่าไงเพราะ
เจรักจอร์จจัดว่ายน้ำมาหาจอร์จ
เจรักจอร์จจับไปน้ำมาหาจอร์จใช่เหรอ เจไปน้ำมาเหรอโอ้ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะครับ
มาแล้ว
โอ้คุณฟ้านี่คือคุณฟ้าดูผมวันแรกเลยเหรอ เอาดี วันแรกคุณฟ้าก็ทำผมตกใจอย่างนี้เลยเหรอ
ไหนอะ ไหนอะพี่
เฮ้ยใครเนี่ย
อยู่ไหน อ๋อเห็นแล้วโอเคมาปะปะ
ไม่ใช่เด็กคนนั้นใช่ไหมเปล่าวะ
ไอพี่อ้วนจอร์ดเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เจ๊อะ
นู่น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 
สัตว์เจอคนแก่ละ <coughs> เงินมาจอสลบเงินหมดจอ stream นางฟ้ามากกว่าจอร์จ เขาคือใครไม่รู้อะมาวันแรกก็แบบ
แฟนมี
โอ้
เฟรมอะ
โอ้ย
จอดนั่งขัดกระบองยามมันเลยทีนี้
เจ๊ อะไรนะ จอร์จ <laughs> ขัดกระบองยามเลยจอร์จโอ้ไว้ก่อนแหละจอร์จตกใจไปหมดแล้วตอนนี้
จะไปไหนอ่ะ พี่จอร์ดจะไปไหนอ่ะ
ไปไหนหรอ
อืมจอไปไหน
จอร์จไม่มีรถเลยเดมีรถปะ
ไปด้วยกันไหมจ๊ะ
อุ้มดิอุ้ม
อุ้ยใครอ่ะกิดเหรอ
อุ้ม ไม่ใช่ลูกเราเอง
เอาดีอันนี้
อืม
ขอขับได้ไหมครับ
ลูกเราชื่อข้าวเม่า
อย่าให้ขับนะเดี๋ยวรถหายกลัวแล้วเรียบร้อย
จอร์จขับให้ ไม่หาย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 สัญญาสัญญาเป็นคนดีสัญญาจริงสัญญาจริงเป็นคนดี
ร้อย
เอ็งนั่งข้างๆพี่ก็ได้เอ็งนั่งข้างๆพี่ก็ได้
อ่
ข้าวเม่า
เออ
าเชื่อได้อ่า
เชื่อได้เชื่อได้โถพี่ไม่บิดหรอก <laughs>
เชื่อละ
ชื่ออะไรเนี่ยอ่ะเฮียเฮียน้องชายกู
ฮะ อะไรนะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเขาเมา
ทำเสียงหล่อหล่อดิจอร์จ
เสียงแล้วหรอ
ว่า
โอ้
สตรีมเวลาไหนล้างบอกด้วย
อ่ะ ก็อยู่ในเวลาอย่างเดียว
ว้า วอะไรครับเนี่ย คุณฟ้าผม stream บ่ายครับบ่ายโมงบ่ายสอง <laughs> คุณฟ้าเกินไป ฟ้าคือหัวผมไม่แล่นเลยตอนเนี้ย คุณฟ้าเกินไปครับคุณฟ้าน่ารักมากเลยเกินไปมากครับคุณฟ้า ทำไมคุณฟ้าน่ารักแบบนี้ครับ แม่ เกินไปคุณฟ้า
ทิมกูจะหมดแล้วเนี่ยไปไหนล่ะ
อ้าว
ไอเนี่ยอยู่
<laughs> โดนหนาม
น้ำทิ่มน้ำ
สนาม
ทิ่มเหรอ
ตำเออน้ำ
บินทะเลทราย
เดี๋ยวไปรับ
ทิ่มน้ำตำทั่วตัวหมดแล้วเนี่ย ผมมีรถแล้วไปไหนอ่ะ
ได้
ว1เรียกว 2ได้เงินแล้วเตรียม
คืออะไรแผนแล้วอ่ะ
ไม่
ลงสตรีม
รันเวย์อะ
พอดีมีคนอยู่บนรถไง ไปจะไปเรียกค่าไถ่ใช่ใช่
นะครับ เออแล้วให้ผมทำไงนะขับตามใช่ปะ
เออขับตามมาขอบคุณโดเนทนะครับ
ได้ครับ มาที่รถก่อนครับ
คุณฟ้าแล้วก็อโนนิมัสนะครับแล้วก็ทุกคนเลยนะครับ โอ้โหเกินไปจริงๆว่ะ เอาดีครับ
เหินไหมเหินไหมพี่แปดมันเหินได้ปะ
ทำไม
คุณ
เพื่อน
วันนี้มา
ฟ้าทีเด็ด
คนขึ้น
เงียบๆแปลก
มาก
<laughs> ที่เด็ดมาก
คนขึ้นคาสิโนอ่ะพี่จอร์ด
ทำยังไงครับ
เอามานี่มานี่
เสียงเปลี่ยนจัด ไม่เปลี่ยนหรอกก็คุณฟ้าเขาบอกขอเสียงแล้วหรอไม่ใช่หรอ
อย่าเรียกค่าได้ผมเลยพี่ไม่มีตังค์แล้ว
อะไรนะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีอยู่
ไม่หรอก พี่ไม่ปล้นหรอก พี่เป็นคนดี
อ่า
ใช่ ขอบคุณโดเนทนะครับคุณฟ้าโอ้โห